สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า DUCATI Scrambler สี่ร้อย นะ นี่คันนี้เป็นรถจดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับ สภาพรถเนี่ยสวยๆเลยนะ crash bar แต่งมีมาให้แล้วนะครับ คันนี้ นี่การ์ดไฟหน้ามีให้ ชิวหน้ามีให้นะครับ ถังสวยๆนะครับ สีชัดเจนเลยนะ กุญแจครบสองดอกนะครับ นี่นะฮะ เรามาดูรอบคันนะฮะ นี่ช่วงท้ายสวยๆนะครับ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สามารถติดต่อเซลล์เอ็กเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบพระคุณครับ